สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วางกับพี่เวมครับ เย้ สวัสดีทุกทุกท่าน เรามาทำอะไรดี ถ้าเรียนเราก็เบื่อ ถ้าเดินเราก็เมื่อย ถ้าเล่นก็ดีเลย ไปดูคลิปกันเลยครับ เย่ สวัสดีครับพบกับช่องพี่โฟมและน้องเฟรมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นบอร์ดเกมจังหวัดในประเทศไทยกันนะครับ เราเคยเล่นบอร์ดเกมคริสต์มาสไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูนะคะ ว่าคลิปไหนนะครับอ่าเราเคยเล่นบอร์ดเกมคริสต์มาสไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมา เล่นบอร์ดเกมจังหวัดในประเทศไทยกันนะครับอ่าไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือบอร์ดเกมจังหวัดในประเทศไทยกันนะครับ นี่ครับมีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงสี่สิบเลยนะครับ เลขหนึ่งอยู่ห้องคริสต์มาสเลขสี่สิบอยู่ชั้นสามโอ้เย้ และนี่นะครับก็คือของรางวัลตอนเล่นเกมเสร็จนะครับ โอเคครับ กติกานะครับผู้เล่นจะต้องทอยลูกเต๋าและตอบคำถามในช่องที่เราทอยได้นะครับสองถ้าผู้เล่นตอบถูกจะได้ทอยลูกเต๋าต่อนะครับสามถ้าผู้เล่นตอบผิดนะครับ จะได้ถอยหลังสามช่องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า จะมีรางวัล สำหรับตอนเล่นเกมเสร็จนะครับบ๊ายบายครับ ไปเล่นเกมกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูตัวช่วยก่อนนะครับภายในสิบวินะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อกี้มันไม่เคยได้ดูอะไรเลยอ่ะครับ โอเคครับ ครับโอเคครับเพราะว่าพี่ลงอยู่ไป
อ่ะ
โอเคเริ่มเลยครับ หนึ่ง หนึ่งครับ
คำถามข้อที่หนึ่งเชียงรายอยู่ในภาคอะไร
เชียงรายอยู่ในภาคเหนือครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับอยู่เลยครับโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คำถามข้อที่เจ็ดถามว่า นครราชสีมา ชื่ออีกชื่อคืออะไร
โคราชครับ
ถูกต้องครับ
หนึ่ง แปดหนึ่งครับคือแปดครับ
คำถามข้อที่แปดก็คือ กาญจนบุรีอยู่ในภาคอะไร
กาญจนบุรีถ้าเกิดว่าแบ่งหกภาคนะครับอยู่ในภาคตะวันตกนะครับถ้าเกิดว่าแบ่งสี่ภาคก็จะอยู่ในภาคกลางนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับเดี๋ยวแล้วครับสี่เลยครับโอเคครับหนึ่งสองสามสี่
สิบสองคำถามข้อที่สิบสองถามว่า ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
ประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ ที่ไม่ใช่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็เพราะว่ากรุงเทพนะครับเป็นเขตปกครองนั่นเองนะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
โอเคครับ
หนึ่งสองสามสี่ตอนนี้นะครับเรายังไปข้อที่ห้าไม่ได้นะครับ เรายังไป ข้อที่สิบเจ็ดไม่ได้นะครับเพราะว่ามีด่านตรวจคนเข้า ฐานทัพนะครับโอเคครับอย่างแรกจะต้องสแกนนิ้ว โอเคครับ โอเคต่อไปครับรหัสมีแพนด้ามีแพนด้ามีสีอะไร อ่าดำแดงขาวแดงคือเลือดโอเคผิดครับเอาไป
เดี๋ยวนึกว่าเปิดรหัส อ่าถูกแล้วครับมีเพนด้ามีหลายสายพันธุ์นะครับมี
โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ก่อน
มีแดงออกส้มแล้วก็ มีแดงออกส้มแล้วก็ แล้วก็ขาวดำครับผมครับ
โอเคครับ รหัสครับ หนึ่งสองสี่แปด
อ่าคำถามข้อที่สิบเจ็ดถามว่า สนามบินสุวรรณภูมิตั้งอยู่ในจังหวัดอะไร
ตั้งอยู่ในสมุทรปราการนะคะ
ถูกต้องแล้วครับอ้าว
สี่ครับสี่นะครับโอเคสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับ เมื่อกี้หนึ่งสองสามอ๋อ
โอ้โหนะผิดครับเอาใหม่ครับไปที่ยี่สิบเอ็ดครับโอเคครับคำถามข้อยี่สิบเอ็ดถามว่า
ยี่สิบเอ็ดครับ
ลพบุรีเป็นศูนย์กลางของแคว้นอะไร
ลพบุรีเป็นศูนย์กลางของแคว้นลาวงนะครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
อ่าทอยลูกเต๋าได้เท่าไหร่ครับ
หกครับ
หกครับอ่าไป
อ่า หนึ่งสองสาม
ช้าๆครับเราตะกล้องด้วย
ห้า ห้าหกหกยี่สิบเจ็ดครับ
หกข้อที่ยี่สิบเจ็ด ไปดูคลิปช่องพี่โฟมและน้องเฟรมหนึ่งคลิปคลิปอะไรก็ได้
โอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะดูคลิปช่องพี่โฟมและน้องเฟรมนะครับ
โอเคครับ
อ่ะต่อเยอะต่อเลยครับ โอ้
อะไรครับสี่ครับอ้าว
สี่ครับ เอ๊หนึ่งสองสามแล้วเราไปที่บันไดครับ สามสิบเอ็ดครับ
ข้อที่สามสิบเอ็ดถามว่าจังหวัดอะไรช้างกลัว
พังงาครับรู้ไหมครับว่าทำไมพังงาครับว่าพังพังนะครับพังก็คือทำลายใช่ไหมครับพังงางาเป็นของช้างครับทำลายงาของช้างนะครับ
ทำไมครับ อ๋อโอเคอ้าว
โอเคครับอันนี้ก็เป็นจุดที่
ลูกเต๋าหาย
อ่ะโยนลูกเต๋าเลยครับ
ลูกเต๋าครับ
ได้เท่าไหร่ครับสองกับสามเลือกเอาสองกับสามเอาไหนเอาสามแล้วกันสามเทมาเลย สามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ครับ
คำถามที่สามสิบสี่ถามว่า
เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ที่มันเป็นสองกับสามเพราะว่ามันตั้งแบบตั้งแบบเอียงๆนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอะไรนะครับ
โอเค ก็เลยเลือกสามใช่ไหมครับโอเคครับคำถามข้อที่สามสิบสี่คำถามนี้นะครับ ถามว่า บอกตัวอย่างจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยชอช้างมาหนึ่งจังหวัด
ก็คือจังหวัดชลบุรีนะครับ
ถูกต้องแล้วครับไปต่อได้ครับอ้าวลูกเต๋าครับ
โอ้ สี่โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฉลยเดี๋ยวให้เฉลยบอกบอกก่อนนะครับว่าเมื่อข้อเมื่อกี้นะครับมีชอช้างกี่จังหวัดนะครับบอกเลยครับ
สี่ครับ มีชอช้างนะคะมีเมื่อกี้พี่โฟมบอกไปแล้วว่าเป็นชลบุรีแล้วก็มีชอช้างอีกก็คือเชียงรายชัยนาทชัยภูมิเชียงใหม่และชุมพ
ครับ โอเคครับทุกคน
ร เมื่อกี้ทอยลูกเต๋าเราได้สี่ครับอ่าเริ่ม
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่สามแปดครับ
คำถามที่สามสิบแปดโอ้ไม่ใช่คำถามกลายเป็นถอยหลังสี่ช่องแล้วโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน
อ่ะโยนลูกเต๋าเนี่ยครับเราเอาลูกเต๋ามาสองลูกเลยนะครับโยนเลย ครับ นี่ครับ
ได้เท่าไหร่
สามสองสามเป็นห้าครับ
ก็จะเป็น
เป็นห้าเมื่อกี้อยู่สามสิบแปดตอนแรกก่อนถอยหลังก่อนครับถอยหลังสี่ช่องก่อนจากสามสิบแปดลงมา
ห้าครับ สี่สามสิบสี่ครับ
สี่แล้วก็
ห้า
ขึ้นไปห้าครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสามสิบเก้าครับ
โอเคคำถามที่สามสิบเก้าถามว่าพัทยาอยู่ในจังหวัดอะไรครับ
พัทยาอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ
ถูกต้องครับอ่าถอย
พัทยาเป็นเขตปกครองนะครับ
โอเค
ไม่ใช่อำเภอนะครับ
โอเค หนึ่ง
เย้
ก่อนที่จะนั้นต้องถามตอบคำถามให้ได้ก่อนครับถามน้องเฟรมว่าน้องเฟรมอยู่จังหวัดอะไรถ้าตอบถูกเปิดกล่องรางวัลถ้าตอบผิดถอยหลังสองช่องแล้วยกลูกเต๋าใหม่
โอ้โหอันนี้ยากมากเลยนะครับคำตอบก็คือกรุงเทพครับ
ถูกต้องไหมครับ
เราเปิดกล่องรางวัลเลยนะ ก่อนที่จะเปิดรางวัล
สาธุอ้าว ว้าว
ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วเลยครับโอเคครับเพราะว่าพี่ผมอ่าก็จะมีตุ๊กตาครับตุ๊กตาถักนะครับแล้วก็มีอันนี้ครับนี่ครับอันนี้นะครับก็คือคลิปช่องของน้องเฟรนนะครับนี่ครับ ช่องน้องเฟรนนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูเองนะครับชื่อคลิปว่าเที่ยวระยองวันที่สองตอนเที่ยวว่าก่อนเรื่องพาร์ทสองทางสองนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ
เจอกันในไทยครับ
ทำเสร็จแล้วก็ ยกของลงไปเก็บข้างล่างเพราะว่าจะลงไปกินขนมข้างล่างกันนะครับระวังด้วยนะครับเด็กๆในการลงบันไดต้องมีความระมัดระวังอย่างสูง
ครับ
ต้องคอยมองทางดีๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวน้องเฟรมช่วยช่วยแกะแกะนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะกินว่า
โอเคเด็กเล็กก็อาจจะลำบากในการเดินลงบันไดพี่โฟมก็เลยให้น้องเฟรมช่วยแกะกระดาษให้ กระดาษนี้นะคะเป็นการติดสกอตเทปเฉยๆนะคะ นี่สกอตเทปเฉยๆน้องเฟรมก็ช่วยเก็บกระดาษแล้ว พี่โฟมก็เขียนลงไปนี่นะคะก็ช่วยกันเก็บนะครับทำความสะอาดเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องทำยังไงครับน้องเฟรมพี่โฟม เล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องช่วยกันเก็บเนาะเล่นสนุกแล้วกระดาษที่เราเล่นเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
รีไซเคิลครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิลกันนะครับ
แต่ก่อนทิ้งเราจะต้องเราห้ามทิ้งแบบนี้ครับเราจะต้องทำให้มันเป็นแผ่นๆแล้วก็ม้วนแล้วก็ทิ้ง
เพื่ออะไรครับ
เพื่อประหยัดประหยัดประหยัดอะไรประหยัดพื้นที่ครับ
ประหยัดพื้นที่โอเคครับครับ
เราจะต้องทำที่ถูกทำแบบนี้นะครับ
นะครับกรีดออกมาใช่ไหมครับกรีดให้เป็นแผ่นดีๆใช่ไหมครับ นี่ไง โอเคเราม้วนเสร็จแล้วนะคะแล้วยังไงต่อครับ ที่บ้านเรามีถังรีไซเคิลใช่ไหมโอเคไปได้นี่คือถังขยะรีไซเคิลของเรานะครับ
ไปแล้วนะครับ
ขอดูข้างในเลยครับลองเป็นถังขยะอะไรครับอันนี้เป็นถังขยะที่เราทิ้งแบบยังไม่ได้คัดแยกนะครับนู่น
ไปครับ
นะครับ
ข้างหลังบ้านคือ
ขวดพลาสติกกระบอกอลูมิเนียมขวดแก้วนะครับ
โอเค ถ้าเด็กๆหรือเพื่อนๆพี่ๆดูนะคะสามารถเอามาแยกขยะเพื่อที่จะรีไซเคิลช่วยรักโลกใช่ไหมครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบอร์ดเกมจังหวัดในประเทศไทยนะคะ อ่าโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับไปจบงานก่อนได้เลยนะครับไปกันเลย
ลาก่อนทุกๆท่าน วันนี้สนุกมาก ไว้มาเจอกันอีกนะ bye bye บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย